สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันกันปาก โชว์เมกะภพนะฮะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะดีไนท์นะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยหลับลึกหลับสบายต้องดีไนท์เท่านั้นนะฮะหลับยาวนานถึง 8 ชั่วโมง สารสกัดมี L-theanine นะฮะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงรู้สึกทำให้ผ่อนคลาย สารสกัด GABA นะฮะทำให้สมองของเราเนี่ยผลิต growth hormone ออกมานะคุณผู้ชมนะฮะอีกสารสกัดตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากวิตามิน B12 นะฮะทำให้ช่วยในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทคุณผู้ชมนะฮะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าหลับแล้วตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นสดใสแข็งแรงนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ใครอยากจะได้ครับแคปหน้าจอจากรายการเราไปได้เลยนะฮะ1กล่องมี 10 แคปซูลด้วยกันนะครับวันนี้โปรซื้อ 1 แถม 1 ในราคาพิเศษนะครับเพียงแค่380 บาทเท่านั้นและจัดส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจนะครับโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ 0917694693 0917694693 หรือที่ Line แอดครับพี่แมทไลน์ตามด้วย D9 นั่นเองเพราะ D9 ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะจ๊ะ
ข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
เราไปดูครับสร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยละครับสำหรับการประกวด Miss Universe อย่างที่เราบอกกันไปนะฮะเพราะว่าเริ่มที่จะเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วคุณแม่
ค่ะ
กับการประกวดของ Miss Universe ระดับโลกนะฮะที่สาวงามทั่วโลกเลยเนี่ยจะมาประชันความสวยกัน ประเทศไทยเราก็รู้ๆกันนะฮะว่ามีคุณแอนชิลีนะฮะเป็นตัวแทนประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ครับแฟนเพจ Miss Universe Thailand เองได้มีการนะฮะโหวตชุดประจำชาติในการประกวดเวทีระดับโลกในคอนเซปต์มวยไทยในปีนี้แม่จำได้ไหมมีอะไรบ้าง มีหนุมานไทย boxing มีนางคาดนะฮะ มีมวยไทย AR มีศิวิไลไทยไฟท์มีหนุมานถวายแหวนนะครับ แล้วก็มีมวยไทย
ค่ะ
เรนซองนะฮะที่พอ
ค่ะ
6 อันเนี้ยคนก็โหวตจนในที่สุดได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ได้ไงคะลูก
ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชนะการโหวตในครั้งนี้ก็คือชุดนางคาดนั่นเองครับ
นางอะไรนะ
นางคาด
ฉันจะเป็นนางทาส
นางคาด นางคาด หูไม่ดีอีกแล้วหูหาเรื่อง
อีโอมอ่านเป็นนางทาสหรือเปล่า
โอ้อ่านว่าขอควายแม่
อ๋อเหรอไม่ใช่นางทาสนะ
นี่นางคาดชุดนี้เป็นชุดที่ต้องใส่ไปอวดโฉมเพื่อชิงมานะฮะชิงชัยชนะมาใน
เออ
Miss Universe ในปีนี้นั่นเองสำหรับชุดนางคาดนี้นะฮะออกแบบโดยคุณจาตุรนต์นะฮะแร่เพชรครับเป็นนักออกแบบรุ่นใหม่ไฟแรงฮะ
เออ
ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดราตรีที่ชนะเลิศ5ชุดจาก 10 ชุดบนเวที MUT 2021 ครับ
ค่ะ
และหลังจากที่การประกาศชุดประจำชาติออกมาแล้วเนี่ยทางด้านของคุณแอนชิลีก็เตรียมตัว fitting ซ้อมกับชุดนี้อย่างเต็มที่เลยนะฮะฟิตตัวเองฟิตชุดฟิตทุกอย่างว่าก็ต้องดูว่าตัวเองจะต้องปีแบบว่าการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง
อืม อืม ค่ะ
กับชุดประจำชาตินั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็สวยแต่แล้วก็เชียร์ชุดนี้อยู่ ที่เราคุยกันมานั้นไงบอกว่าอยากได้นางคาดสวยดี
เอาเชียร์ใช่ไหมเชียร์ใช่ไหม เออแต่มันมีความหมายหนึ่งนี่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปพูดกันไหมแต่ว่าพี่ไม่พูดดีกว่านะคะ
อ่ะ
เออ ไม่พูดดีกว่าไม่เอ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 าพูดไม่ได้
เหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามพูดนะคะก็นั่นแหละค่ะก็สวยดีค่ะก็บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
อืม อีกชุดหนึ่งก็สวยนะที่เป็น AR น่ะที่เป็นหน้าเหมือนหน้ากลางมาอันนั้นก็สวย
แล้วชุดราตรียังไม่ได้บอกว่าชุดไหนใช่ไหมยังใช่ไหม
อย่าง เดี๋ยวต้องรอก่อนอันนี้คือเป็นชุดประจำชาติเพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามาในคอนเซปต์มวยไทย
มวยไทย
มวยไทยก็ <coughs> คนก็เลยส่งกันไปหลายชุด6ชุดก็สรุปแล้วได้ชุดนางคาดแต่หลายคนก็โอเคนะเป็นเหมือนเป็นชุดที่หลายคนรู้สึกว่าไม่ค้านสายตาเพราะบางปีเหมือนว่าบางคนบอกว่าไม่ชอบ
ค่ะ อืม
<laughs> บางคนแบบว่าชนะการโหวตนะแต่คนมันเหมือนมีเสียงแตกอะแต่รู้สึกว่าปีนี้
สมัยก่อนเนี่ย
ไม่มีเสียงแตก
สมัยก่อนเมื่อ20-30 ปีที่แล้วเนี่ย
ยังไงคุณแม่เล่าสิ
มันไม่มีการโหวต
อืม
มันก็คือให้ร้านห้องเสื้อห้องหนึ่งตัด
ก็เอาเลย
ทีนี้เนี่ย เมื่อยุคมันเปลี่ยนเนี่ย
อืม
ยุคมันเปลี่ยนพอมันปรับจาก8มาเป็น90เนี่ย
อืม
สไตล์นางงามแต่ละยุคมันก็เปลี่ยน การส่งชุดประจำชาติมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนตามกาลเวลาไป
แต่ว่าร้านนั้นก็ยังคงส่งแบบเดิมๆเดิมๆเดิมๆก็คือยังวนเวียนอยู่กับการขึ้นบ้านใหม่ลอยกระทง
เออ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  ครับ
เจ้าสาวแต่งเช้าเจ้าสาวเย็นอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ เออ เออ
มันก็เลยทำให้ชุดไทยเนี่ยไม่ค่อยจะโดดเด่นในเวทีโลก
อืม
จนตอนหลังเนี่ยเขาเริ่มมามีการประกวดชุดประจำชาติ มันทำให้ชุดเราเนี่ยได้รางวัลขึ้นมาเยอะขึ้น นะคะเด็กรุ่นใหม่ๆได้ออกแบบไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมาย
ครับ
คำว่าชุดประจำชาติคนบางรุ่นเนี่ยยังแปลงยังตีความหมายผิดอยู่ว่า
อืม
จะต้องเป็นสบายจะต้องเป็นผ้าถุง
ครับ
แล้วชุดประจำชาติในเวทีประกวดไม่ว่าจะเป็นในที Universe World Grand เนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นแนวแฟนซี
ครับ
มันเป็นแนวแบบว่า แนวดึงจุดเด่นของแต่ละชาติออกมาประยุกต์
เออ ครับ
ออกมา
อืม
ดึงสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศออกมาประยุกต์
ครับ
มันก็ถึงเรียกว่าชุดประจำชาติแล้วแต่ว่าคนบางรุ่นเนี่ยยังมองว่าชุดไทยทำไมไม่ใส่ผ้าถุง
เออ เออ
ทำไมไม่ใส่สบาย
เออ
ทำไมไม่ ใส่นู่นใส่นี่
อือฮึ
คือต้องเข้าใจว่ายุคมันเปลี่ยน
อืม
นางงามรูปร่างก็เปลี่ยน การแต่งหน้ายังเปลี่ยนเลยทรงผมก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปแต่งแบบเดิมๆไม่ได้เพราะตอนหลังเขาเน้นขายแฟนซี
อืม ครับ อืม
นะคะเราจะเห็นได้ว่าชุดประจำชาติหลังๆที่ได้ชนะ Best National Costume เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นชุดแนวออกแนวแฟนซีไปหมดแล้ว
อืม
นะคะมันเป็นแฟนซีที่เขาขายไอเดีย
ดูฮารุฮาราไปเลยดู
ไม่ขายไอเดียชุดขายไอเดีย
ไอเดีย มีสร้างสรรค์ไปเออ
ชุดขายไอเดีย บางชุดก็ไม่ได้สวยแต่ขายไอเดีย
เออ
นะคะอย่างชุดพม่าปีหนึ่งจำได้ไหมที่ประกวดที่ฟิลิปปินส์ชุดนั้นขายไอเดีย
อืม ครับ
คนไทยคิดนะ
อืม
ขายไอเดียเปิดออกมาเป็นชเวดากองก็รู้เลยว่ามาจากพม่า
อืม อืม
บางปีก็มีประกวดชุดบางปีก็ไม่มีประกวดชุด
ครับ
นะคะปีที่แล้วใครได้นะ ปีที่แล้วแอนเดียเมซ่าใช่ไหมชุดพม่าเห็นไหมพม่าก็ได้เห็นไหม
อืม ครับ
อะไรนะ สวดมนต์ให้พม่าใช่ไหม
อ่า
นั่นเขาขายไอเดียไง
เออ
เขาขายไอเดียเขาขายกระแส
อืม
เขาขายข่าว
อืม
เขาขายความเป็นอัตลักษณ์เขาขายกระแสไง
อืม
เพราะพม่ามีเรื่องของการปฏิวัติโดยมิงออนไลน์ที่ประเทศพม่า
ครับ
เขาใส่เป็นชุดชนเผ่าออกมาแล้วก็ถือป้ายออกมาทั้งๆว่าชุดจริงๆเนี่ยใส่ชุดจริงๆส่งไปไม่ทัน
เออ
เขาใส่ออกมาแล้วก็บอกว่าสวดมนต์ Pray for Myanmar ใช่ไหม
ก็เป็นการเรียกร้อง
เรียกร้องสิทธิว่าสวดมนต์ให้ชาวพม่าที่ไปเรียกร้องประชาธิปไตยชุดนั้นก็เลยชนะไป
เป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้ชุดขายไอเดียค่ะ
ครับ
ชุดขายไอเดียหมดแล้วนะครับมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันก็ขาย
อืม มันไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นเพ มันเนาะ
เราต้องยอมรับว่ามันทุกเวทีมันเปลี่ยนหมดแล้วนะคะจะมาใส่แบบเดิมๆผ้าถุงสบายชฎา
เออ
มันก็คืออีกยุคหนึ่ง เวลานางงามปัจจุบันเนี่ยมันต้องเต้น นางงามต้องเต้นต้องเดินไว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่ผ้าถุงเนี่ย มันก็จะก้าวไม่ทัน
ครับ
มันจะก้าวไม่ทัน
อืม
มันจะทำให้เต้นลำบาก
เออ
นางงามบางประเทศเนี่ยใช้เป็นดอกไม้กึ่งชุดว่ายน้ำ
อืม
นางงามประเทศใช้เป็นชุดสัตว์กึ่งชุดว่ายน้ำเพราะว่าเวลาก้าวเวลาขยับเนี่ยคือชุดเนี่ยมันจะต้องเอาไปแล้วเนี่ยนางงามจะต้องสวมใส่เองได้ด้วยแต่งหน้าทำผมอาจจะมีช่างให้
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีพี่เลี้ยงให้
อืม
แต่ว่า เอาไปเยอะมากเกินไปเนี่ยมันก็บางทีมันก็รกรุงรัง
มันเป็นภาระด้วย
มันเป็นภาระนางงามด้วย
เออ
เก็บไว้ที่ไหน
ครับ
ขึ้นเครื่องได้ไหม
อืม
อย่างกรณีมีอยู่ชุดปีหนึ่งอะแบตเตอรี่เอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะ
อืม
ต้องไปสั่งแบตจากอเมริกา
ครับ
ชุดนี้ไง
เออ
แบตเตอรี่ห้ามเอาขึ้นเครื่องนะเพราะว่ามันมีเรื่องของระเบิด
ประจุไฟระเบิดได้
ระเบิด
อันตราย
ต้องไปหาซื้อแบตที่อเมริกา
อืม
ต้องไปหาซื้อที่เวกัสจากที่อเมริกา
ครับ
เพราะว่าแบตเอาขึ้นเครื่องไม่ได้
อืม
ขนาดนั่งการบินไทยนะเพราะว่าทุกสายการบินเขาก็ไม่ให้เอาขึ้นมา
เออ อืม
ขนาดอะไรนะตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวชาร์จอะ
เออ power bank
power bank เนี่ย
ก็ไม่ได้
ความแรงเท่าไหร่ก็ห้ามขึ้นใช่ไหม่
ใช
พี่เต๋าไม่แน่ใจนะครับว่าไม่เคยไปต่างประเทศ นั่นแหละค่ะแบตเตอรี่เขาเอาขึ้นไม่ได้เราต้องไปหาซื้อที่อเมริกาใส่ไปนั่นแหละค่ะก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
โลกมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยน
อืม
ชุดมันก็เลยเปลี่ยนด้วยเขาขายไอเดีย
ครับ
ฮะต่อค่ะ
เอาละครับเราจากเรื่องของ Miss Universe นะฮะเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าพระมหาเทวีเจ้าครับแต่งงานไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ทำไมจะไปประกวดด้วยเหรอ
เออไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
คนนี้ไปประกวดในคอนเซปต์อะไรดี
คอนเซปต์พระมหาเทวีเจ้าไง
เอาคอนเซปต์นี้เลยชุดก็ต้องเป็นชุดในแบบว่า
ชุดก็ต้องเป็นชุดประจำจังหวัด
เมืองทิพย์
เขาชอบดูมิสแกนเขาชอบดูมิสแกนไอ้สองคนนี้เขาดูมิสแกน
อยู่ในเมืองทิพย์ อ๋อ อ๋อ
มันอะไรติดเนี่ย
เนี่ยอะไรคุณแม่
ไม่รู้อะไรติดเอาพูดไปพูดไปพูดไป
<laughs> เราไปดูพระมหาเทวีเจ้าดีกว่าครับเผยเตรียมเปิดตัวเจ้าหลวงใหม่อีกคนอีกแล้ว
เอามีผัวอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้อะไรครับเพราะจูงมือเข้าวิวาหวานแหววเรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้ากับเจ้าหลวงตูนนะฮะท่ามกลางวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับแสดงความยินดีเป็นจำนวนเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าล่าสุดนะครับแม่หญิงลีได้มีการไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามกับแฟนคลับนะฮะที่พบว่ามีการตอบคำถามชีวิตหลังแต่งงานเผยว่าตั้งแต่แต่งงานเนี่ยต้องหนีไปนอนกับแม่เลยเพราะว่าเจ้าหลวงโอ้ยหลับไม่ได้กับอารมณ์ของเจ้าหลวง
ผัวแน่นเนาะ ทำไมอ่ะ ทำไมเจ้าหลวงเตะเหรอ
อารมณ์แปรปรวนเหลือเกิน
เจ้าหลวงเตะเหรอ
บอกว่าเจ็บค่ะต้องเก็บเอาไว้เจ็บค่ะ เจ็บไอ้นั่นนะคะ
เจ็บกี
เจ็บเกย์ค่ะ บอกว่า
รุ่นนี้ยังเจ็บกีอีกเหรอ
อ้าวไม่ได้ละขี้เพิ่งผ่ามาเนาะ
โอ้ยกระเทยเขาก็ผ่ากีเขาก็ให้ผัวเปิดกันทั้งนั้นแหละ
อันนี้ก็ให้ผัวเปิดไปแล้วแต่บอกว่าไม่ไหวเลยผัวอาจจะแบบว่าโอ้โห ทำการบ้านเก่งไงไม่เข้าใจไหม
มีกี
บอกเจ็บกีค่ะต้องเก็บเอาไว้ให้อีกคนหนึ่ง
อืม
เราจะใช้งานหนักไม่ได้ค่ะหรือว่าเราจะใช้กับคนที่เรารักไม่ได้เรา
อืม
รักเราต้องมี2คนเท่านั้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เอา เอา
งงไปหมดนะฮะ
เอา
นอกจากนี้นะครับก็ได้ตอบประเด็นข่าวเช้าแต่ง2วันจะเปลี่ยนเจ้าบ่าวเนี่ยจริงหรือเปล่าล่ะคุณแม่หญิงลีก็บอกแบบนี้ว่าเปลี่ยนคู่อีกแล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์ก็แต่งจริงไปแล้วนะฮะแต่จะมีอีกรอบหนึ่งยังต้องเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ให้อีกคนด้วยเพราะว่าผู้ชายเลือกแล้วซึ่งนะจะมีเจ้าหลวงอีกคนถ้ามีผู้ชายเข้ามาอีกก็จะแต่งอีกก็รอบนี้นะคะขอแต่งเป็นมิสของอิสลามบ้างค่ะ
เอา เอา เอา
เป็นเจ้าสาวอิสลามบ้าง
นางชอบอิสลาม
เออ
นางเคยพูดว่านางน่ะอิสลามชุดนาง แต่อิสลามทางนั้นเขาอิสลามทางนั้นเขาเคร่งเขาจะเอาหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าแอบได้กินกันนะมี
อืม
แต่ทางนั้นเขาเคร่งนะแถวปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยเขาเคร่ง
เออ ใช่แต่จะไปแต่งงานเนี่ยก็คือ
เขาแต่งงานเขาจะยอมเหรอ
อืม
เออ
ไม่แน่
ถ้าแต่งกับคนพุทธด้วยกันนี่ก็แทบจะยากอยู่แล้ว
อืม
ถ้าไปแต่งกับแขกอีกเนี่ย
ไม่
ไม่รู้นะเพราะว่าฉันก็อยู่แถวนั้นอิสลามตรงนั้นเขาเคร่งนะเขาไม่เหมือนอิสลามนี่
อืม
กระเทยนี่ไม่ได้นะ
อืม
หลายคนเป็นกระเทยนะคะที่พี่เต๋ารู้จักนะคะลูกสาวอยู่ทางใต้นะคะเป็นมุสลิมแต่เขาเป็นแขกนั่นแหละค่ะและเป็นอิสลามต้องหนีออกจากหมู่บ้านนะคะหลายคนนะคะอยู่ไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
เพราะที่นั่นเขาบอกว่า
เขาเคร่งเรื่องศาสนาเขา
เขาเคร่งอ่ะเขาเคร่งอ่ะ
เออ
อย่าไปบอกเขาเปิดกว้างไม่ได้เพราะว่าเขารักนะเขายึดศาสนาเป็นหลัก เขาเคร่งกระเทยหลายคนต้องมาอยู่กรุงเทพกระเทยหลายคนต้องมาอยู่หาดใหญ่นะคะเพราะว่าอยู่ไม่ได้นะคะ
อืม อืม
ไม่ใช่ทุกคนจะอยู่ได้จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อต้องไม่แต่งหญิง
ครับ
คือยังต้องเป็นหัวเป็นเหมือนโอมอย่างเงี้ยอยู่ได้
เจอเหมือนโอมอะไร
เอ้าทำไมรันหัวเราะล่ะ
ไม่จะมาพาดพิง
เหมือนโอมเงี้ยหัวโปกเงี้ยอยู่ได้
แล้วทำไม
ก็ได้เป็นอย่างเป็นโอมอย่างเงี้ยอยู่ได้แต่ถ้าเกิดบอกว่าไปแต่งหญิงไม่ได้ไม่ได้เลยกลายไม่ได้เลยอิสลามนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ แต่งหญิง อ๋อ เออ
เคร่งเขาไม่ได้
เออ
ลูกสาวฉันหลายคนเนี่ยมาอยู่กรุงเทพมาอยู่แถวรามเนี่ยเป็นมุสลิมนะคะทางใต้แต่ก็ต้องมาอยู่แถวรามเพราะว่าทางบ้านเขารับไม่ได้
ครับ อืม
แต่อาจจะมีบางครอบครัวอยู่ได้แต่บางรับแต่ส่วนใหญ่รับไม่ได้
อืม แต่ก็น้อยเนาะแต่ถ้าเป็นแบบพี่น้องชาวทางใต้เขาก็จะค่อนข้างเรื่องศาสนาเขาจะเคร่งมาก
แล้วก็เฉพาะอิสลามนี่ก็เคร่งแล้วนะ
อืม
คนใต้ด้วยกันเป็นกระเทยเนี่ยเขาก็รับไม่ได้
อืม
อย่างโอมอย่างเงี้ยก็อยู่ยาก
<laughs> โอมไม่ได้เป็นคนใต้ไง
ไม่พูดยกตัวอย่างไง
<laughs> ยกตัวอย่างตัวแม่ก็เป็นคนใต้เนี่ย
โนฉันเป็นลูกครึ่งค่ะ
เออน่ะ ลูก
แม่ฉันคนกรุงเทพ
เออน่ะเห็นไหมลูกครึ่งเห็นไหมล่ะ
ฉันแม่ฉันเป็นคนกรุงเทพแม่ฉันคนบุ้ยของรัชดาพ่อฉันเป็นคนใต้
เออ เออ
เขาเฉยๆ
เออ
แต่ว่าฉันเห็นสภาพแล้วก็คือเขารับไม่ได้
แต่แม่ก็ไม่เคยโดนแบบนั้น
โดน
อ้าว <laughs> ยังไง
โอ้มึงโหโดนกลั่นแกล้ง
แบบโดนด่าเหรอหรือว่า ไม่ใช่ไหนที่บ้านหรือว่าข้างนอก
ทั้งที่บ้านทั้งข้างนอกด้วยจริงโดนเฆี่ยนโดนตีโดนตบ
จริงเหรอ เหรอ อุ้ยทำไมอ่ะ
คือเขาคิดว่าการเฆี่ยนการตีลูกเนี่ยจะทำให้ลูกหายเป็นกระเทย นี่มันไม่ใช่นะมันทำให้วิญญาณกระเทยเนี่ยฝังลึก
<laughs>
กระเทยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เข้าใจป่ะ
เข้าใจ มันหายกันไม่ได้
มันหายไม่ได้
ตี
กระเทยไม่ได้จับฝาลิโพเป็น2 ปีแล้วหายนะคะ
<laughs> กินพารา2 เม็ดหายไหม
อีห่ากินดีคอเจนทิฟฟี่แล้วหายมันไม่ใช่นะคะ
<laughs> โอ้ย
ตีเฆี่ยนตบเตะโอสารพัดทั้งจากญาติพี่น้องทางพ่อ
อยากให้กลับมาเป็น เออ
จากคนแถวบ้าน
เออ
จากครูบาอาจารย์
เออ
เพื่อนฝูงก็มีบ้างในระดับหนึ่ง
ก็เป็นการแบบ
โดนแกล้งโดนกลั่นแกล้งโดนเตะโดนแกล้งโดนสารพัดโดนสารเพ
เออ เออ
มึงนึกว่ามันจะหายแล้วมันไม่หาย
เออ
มันไม่หาย
แล้วแม่ทำยังไง
กูก็ต้องแรงไง
เออ
มึงไปยืนให้เขาแกล้งเหรอมึงก็ต้องแกล้งคืนมึงไปยืนให้เขาตีเหรอมึงก็ต้องตีเขาคืน
เออ เออ เออ
มันต้องอยู่ให้ได้
อืม
สมัยก่อนเราก็มองว่าเรามาขึ้นมาอยู่กรุงเทพทำไมฉันเป็นคนที่แรงจังเลยวะ
อืม
อ๋อฉันรู้แล้ว เพราะว่าอยู่ที่นั่นเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราโดนแกล้ง
อืม อืม
ถ้าเราอ่อนแอก็แพ้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตีมาหนึ่งเราต้องตีกลับไป10
อืม <laughs> โอ้โหคุ้มเลยอ่ะ
ไม่ให้เขามายุ่งกับเราไง
เออจะได้ไม่ต้องมายุ่งกันอีก
ปากคนเนี่ยเธอจำไว้เลยนะ ลูกบ้านเนี่ยเป็นกระเทยลูกบ้านนั้นเป็นกระเทย
อืม อืม
ลูกมึงเป็นโจรติดคุกยังไม่ออกมาเลยไม่พูด
เออไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ไม่พูดไอ้ลูกนั้นเป็นกระเทยเป็นด็อกเตอร์
เออ
ไอ้ลูกบ้านนั้นเป็นกระเทยเป็นไอ้นี่เป็นอาจารย์
เออ
ไอ้ลูกบ้านนั้นเป็นครูเป็นกระเทย
เออเออ
ได้ดีทุกคนแต่ลูกตัวเองขายยาค้ายา
เออ เออ ยังไม่ออกจากคุกเลย
ไม่ออกจากคุก
พูดไหม
ไม่พูด
แง้มปากสักนิดไหม
แล้วเจอแม่ฉัน
เออ
ถามลูกติดคุกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออ
คุกเนี่ยเงียบเลยนะ เงียบเลยนะต้องย้อนอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชม
เออ
เราขึ้นมาเรียนปริญญาตรีลูกเขาติดคุกคดียาเสพติด
เออ
เนี่ยลูกเป็นกระเทยนะวันนั้นเห็นออกทีวีลูกเป็นกระเทยแล้วลูกเธอติดคุกเป็นยังไง
อืม
คุกนะเลี้ยงลูกทั้ง พ่อทั้งแม่ทั้งลูกลูกนี่ต้องแม่พ่อแม่มันต้องนะเงียบเลยนะต้องด่าย้อนอย่างนี้
เออต้อง
ไม่งั้นไม่หยุด
เออ ต้องเอาให้เจ็บ
โอมฉันอยู่ในสังคมคนใต้มาฉันรู้
อืม
กระเทยอยู่ลำบาก
ครับ
ที่บอกเลย เหมือนตัวตลก
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นในกระเทยทางใต้เนี่ยต้องเรียนต้อง
มันเป็นถูกการกดดันเนาะ
หนึ่งถ้าเรียนไม่เก่งก็ต้องกิจกรรมต้องเก่ง
อืม
บางกระเทยใต้ส่วนใหญ่จะเรียนเก่ง
อืม
เรียนเก่งไปเลยเรียนเก่งแล้วก็เขาจะกลับขึ้นมาอยู่กรุงเทพหรือไปต่างประเทศเลย
เออ เออ
เพราะว่าเขาที่เขาเบื่อสังคมอันนี้เล่าแบบตรงๆนะคะเขาเบื่อสังคม
อืม อืม
เพราะว่ากระแนะกระแหนนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ยอมรับ
อืม
บางคนก็ขึ้นมาทำงานกรุงเทพเป็นเจ้านายคนยิ่งใหญ่ใหญ่โตร่ำรวยบางคนมาเป็นพี่เต๋าเล่าให้ฟังว่าเป็นสจวต
อืม
เขารู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาก็มาเป็นสจวตเขาก็
อืม ครับ
ซื้อบงซื้อบ้านแล้วก็เอาพ่อแม่ย้ายขึ้นมากรุงเทพหมดเลยเพื่อนพี่หลายคนที่เป็นนะคะ
อืม ครับ
ขึ้นมากรุงเทพแล้วก็ซื้อบงซื้อบ้านแล้วก็ย้ายขึ้นมาเอาพ่อแม่ย้ายขึ้นมากรุงเทพหมดเลยเขาได้เปิดหูเปิดตา
อืม พ่อแม่เข้าใจ
กับ สังคมใหม่ๆว่า
อืม
กรุงเทพเนี่ยมันมีความหลากหลายนะเขาไม่ได้ดูถูกแค่ว่าคุณเป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
อืม ถูก
แต่ทางภาคใต้นี่มันไม่ได้ไง
ก็ยังเป็นการแบบ
โดนแกล้งโดนกลั่นแกล้ง
สภาพแวดล้อมเดิมๆอยู่ในสภาพแวดล้อมกดดัน
ในของพี่เต๋านะคะคนอื่นพี่เต๋าไม่รู้นะคะโดยเฉพาะพี่เต๋าเนี่ยจะโดนเยอะ
อืม
ครูก็แกล้ง ครูนี่แกล้งอยากหาเรื่องตีกระเทยเป็นอะไรก็ไม่รู้ครูเท่านั้น บางคนก็เป็นครูที่ดีมากให้กำลังใจแล้วก็สอน
อืม
บางคนก็จะหาเรื่องตีอยู่นั่นอีนี่มันตุ้งติ้งจะหาเรื่องตี
อืม
แล้วเวลาตีจะตีให้เจ็บกว่าผู้หญิงผู้ชายเราต้องอดทนมากกว่าผู้หญิงผู้ชายเคยเรียนอยู่
อืม
แล้วก็ออกไปลบกระดาน
อืม
แล้วทำที่แปลงลบกระดานตก
อืม
เพื่อนครูสอนภาษาไทย
อืม
โรงเรียนแถวเกาะยอ
อืม
พูดว่าไงรู้ไหม พูดอย่างเงี้ยพูดหน้าลอยๆเกิดมาก็เสียชาติเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
โอมครูบาอาจารย์คนทำไมพูดหมาหมาอย่างนั้นล่ะ
อืม
อันดีนะพี่แค่ม.3 นะ
อืม
ถ้าเป็นตอนนี้แปลงลบกระดานอาจจะอยู่ในปากครูแล้ว ตอนนี้เสียชาติเกิดหรือยังเสียชาติเกิดหรือยัง
เออ
อมไว้สิกูไปอมของผัวมึงเดี๋ยวมึงได้เกลียดกูนัก
เออเออ
เธอโดนไหมล่ะอยู่สุพรรณอ่ะ
ไม่มีอมไม่มีตอนที่อม
บอกว่าโอมหญิงล้วนเนาะโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนหญิงโรงเรียนผู้หญิงเนาะก็เลยไม่โดน่
ใช่ใช ก็เลยไม่ค่อยไปโดน
มึงไม่ได้เจอแบบกูมึงไม่รู้หรอกว่ากูเจออะไรมาบ้าง
ไม่แต่เข้าใจก็ไม่ได้บอกว่าเออมันเป็นยังไงเราเข้าใจอยู่แล
เดี๋ยวนี้นะ เราไปเห็นคร้อบครัวกรุงเทพนะลูกเป็นกระเทยลูกรวยทุกคน
ว
ลูกทำงานดีๆทุกคน
แล้วเดี๋ยวนี้พ่อแม่เขาเปิดกว้างกันหมดแล้ว
พ่อแม่เปิดกว้างหมดเลยอ่ะแต่ว่าบางครอบครัวนะไม่ใช่ทุกครอบครัวนะ
แต่ อืม
บางครอบครัวพอรู้ลูกเป็นกระเทยก็เอาลูกแอบเลยอ่ะมึงจะแอบทำหาอะไรเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขากระเทยมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทุกคน
อืม แทนนี้จะผลักดันแล้วลูกจะได้เป็นปกติไงไหมเข้าใจปะถ้ายิ่งไปแอบยิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยลูกมันจะไม่ปกติ
ตีฉันโดนตี
เออ
โดนตีโดนเตะ โดนตีโดนเตะโดนสารพัด
อืม
จนเรา เป็นคนที่ความคิดมันไปแบบไปเร็วมากจนเราต้องหยุดความคิดแล้วก็อุ้ย เหมือนเขาตีกรอบว่าคิดได้แค่นี้นะห้ามคิดมากกว่านี้
อืม
ทางนั้นน่ะสมัยพี่เต๋านะคะ
อืม
เขาตีกรอบเลยว่าคิดได้แค่นี้มึงห้ามคิดมากกว่านี้มึงห้ามเก่งกับผู้ชายมึงห้ามเก่งกับผู้หญิง
อืม
แต่ดีนะที่เรามีเพื่อนดีๆเยอะเพื่อนเข้าใจ
อืม เพื่อนก็ยังดีเพื่อนไม่แบบว่า
เพื่อนเข้าใจแต่มันก็จะมีเพื่อนที่เข้าใจและเพื่อนที่แกล้ง
อืม ก็อย่างน้อยก็ยังมีคนที่เข้าใจเราก็ถือว่าดี
มันเข้าใจอย่างเดียวมันไม่ช่วยไงเวลาโดนแกล้งอ่ะ
อ่ะ
เพราะกูโดนคนเดียวไง
ไม่เป็นไรแล้วแม่เป็นหญิงเหล็กแม่สู้ได้อยู่แล้ว
หญิงเหล็กอะไรกว่าจะมาเหล็กขนาดนี้ได้บางทีนะเดินเดินอยู่คุณผู้ชมเดินทิ้งขยะไปทิ้งขยะนะอยู่ในครอบครัวตำรวจเนาะ วิ่งเดินผ่านแล้วอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ด เราก็เฮ้ยมีกูกับมึงสองคนนี่อยู่ทั้งถนนมีกูกับมึงสองคนมึงก็ต้องเรียกกูอีตุ๊ดสิ
เออ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ยเธอรู้ไหมฉันทำยังไงเอาขยะทั้งหมดครอบหัวมัน
เออ ทำไง เออจริงเหรอ
จริง
รุ่นเดียวกับแม่เหรอหรือว่าใคร
มีรุ่นน้องแล้วมีน้ำขยะเธอเห็นไหม
อ๋อเหรอ อ๋อ
ครอบหัวมันแล้วแม่มันเดินมาไกลๆฉันครอบหัวเลย
เออ
เรียกกูอีตุ๊ดนักใช่ไหมอีสัตว์นะ
เออ <laughs> อาฆาตอย่างไรเอาพักเบรกกันใจเย็นล่ม
ดีไนท์ค่ะหลับสบายคุณผู้ชมนะฮะมี L-theanine ออกฤทธิ์คล้ายกัญชงรู้สึกผ่อนคลายนะฮะ
เออ
สารสกัดจากกาบ้านะคุณผู้ชมนะฮะผลิต growth hormone นะคะแล้วก็วิตามิน B12 ทำให้ดูแลระบบประสาทวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้อยากได้แคปหน้าจอได้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นแล้วนะฮะโปรวันนี้1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันนะครับ1แถม1ราคาพิเศษเพียง380 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ0917694693 0917694693 รีบสั่งเลยนะฮะหรือที่ LINE แอดก็ได้พิมพ์ @ ตามด้วยดีไนท์เพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ